เดี๋ยวเรากำลังจะไปเช็คอินที่ Thai Airways นะคะ ไปแล้วค่ะ นี่เรากำลังจะไปเช็คเครื่องนะ แอคคลายละซาม อันนี้พวกเรากำลังจะไปต่อเครื่องที่ไทยแลนด์นะคะ
Nej, du er ikke i Thailand. Tyrkiet.
เราอยู่ที่ตุรกีเราจะไปต่อเครื่องไปเมืองไทยค่ะ นี่ค่ะ ตุรกี ตุรกีนะคะ นี่กำลังจะไปต่อนะคะ เช็คเครื่อง ต้องไปผ่าน security อีกพี่น้องมึงที่ล่ะ อีกรอบ นี่ค่ะ สนามบินตุรกีนะคะนะ นี่ค่ะเขากำลังจะไปใส่เขาไปเบิงกันเนาะ เราจะไปดูป้ายกันนะคะ คนนั่งรอเครื่อง โอ้ย สนามบินเขาสวยกว้างใหญ่เด้อค่ะเด้อเนี่ย ไปค่ะ ขึ้นเครื่องไปไทยแลนด์นะคะ เราจะต้องไป D เนาะ D สิบห้า เราช้อปปิ้งร้านนี้นะคะ เนี่ย เราช้อปปิ้งร้านนี้ได้ถุงสวยงามเนี่ยเห็นไหมพอลูกพอลูกลงไปแล้ว นี่เป็นสนามบิน ตุรกีนะคะ เราจะไปที่ gate D ค่ะ
Nej, med det ur, jo.
เอาเหรอโอเค
Kvart over tre.
ไปเอฟฟ้ามันชอบเดินทางนี้นะคะ ไปเลยนางงามวู้ก็นะก็นะก็นะไปแล้วค่ะอันนี้ดูไบเฮ้ยไม่ใช่ดูไบบอกผิดตุรกีเนาะ มีสตาร์บัคด้วยนะ มีแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะ อันนี้ก็สำหรับคนเดินคอยนั่งคอยนะอ่ะอันนี้นั่งคอยเห็นไหมดูไป ห้องน้ำใหญ่กว้าง ก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องมันก็กว้างใหญ่ด้วยเนาะนี่เห็นปะเนี่ย สนามบินตุรกีเหรอ สิ้นสุดกลางเดินเฮ็ดคือสนามบินทั่วไปละพี่น้อง คือบางไทยล่ะ แต่อยู่เนี่ยเขาแต่อยู่เนี่ยเขาสิเบ้าแขกกันนะ เห็นไหมมีจุดขายของนู่นนี่นั่น พอลูกมันแข่งกันมาพูดได้สมัยก่อน พวกเขายางรีบเพิ่นยางเงิน แอฟฟ้าเจอแอฟฟ้าเจอทางตัน ไป number ไปไปเลขที่สิบสี่ค่ะพี่น้องเขาจะไปเลขที่สิบสี่นะคะช้อปปิ้งออนไลน์ช้อปปิ้งช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นเนาะค่ะพี่น้องแอบไปแล้วสิบสี่เห็นไหม การบินไทย นี่ค่ะ เราพักที่เราพัก ดี สิบสี่ นะคะ เราจะต่อเครื่องไปไทยแลนด์ อืม สนามบินนั่น ตุรกีพี่น้อง สวยงามอยู่เด้นะ เป็นที่รอ นี่ค่ะ เราจะขึ้นเครื่องบินลำนี้แมนบอแอฟา แอฟาก็นั่งคอยนะคะ นั่งคอยกันเล่นเกม แมนบอเล่นได้เหรอลูก
หืม
เล่นเกมได้เหรอ
อืม
นะ กว้างใหญ่ด้วยล่ะเนาะ ที่คอยนะคะ เรานั่งรอเครื่องนะคะ คุณสากับคุณลูก เอาเฮ้ย คิดกับพ่อไม้ กำลังนั่งเครื่อง ที่ tykie กำลังจะไป เมืองไทยค่ะ เฮ้ย นี่ค่ะเขา เขากำลังเช็คอันนี้พาสปอร์ตเข้าข้างในเนาะค่ะเนาะเตรียมพร้อมค่ะ
Ja.
Ja.
Er du på flyveren dernede?
Nå, er det?
Det ved jeg ikke. Nu er det jo nok for sent. Nu har de nok læsset dem.
Er du sikker, det var, <laughs> er du sikker, det var Danmark? <laughs> Ja.
Og jeg gider ikke have det her.
เอาเอากระเป๋ามา Ja, de rigtige Claus. เห็นไหมเขาออก
Det irriterer mig.
โอ้ย <laughs> เครื่องไปแล้ว
Mm.
ไปค่ะ เริ่มต่อแถวกันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวกับเขานะคะ
Nå, så kom, så går vi derhen.
เช็คเช็คพาสปอร์ตเรานะคะ พร้อมค่ะ
Så langt igen.
พากันดู พากันดู เครื่องเล่น
Okay.
เดนมาร์ก
Prøv at se her. Skal vi se hunden der med ørerne og munden,
พอก็ลูก
der er ved at spise det dernede. Det er Danmark.
เขา vil du pinde uh, hendes snor, Claus? Hendes snor uh, på sko? Nå, โอเค ไปค่ะ ไปต่อแถวนะคะ ต่อแถวนะคะ อืม เบิ่งเพิ่น รัดให้ลูกเพิ่นน่ารัก บอกเลย ความแก่ๆของผม นี่ค่ะ สามารถช้อปปิ้งได้นะตรงเนี้ย เฮ้ย มีดูไบช็อกโกแลตด้วยลูก
Ja, det ved
เหรอ ไม่ ไม่ฮึกฤทธิ์แล้วเหรอ
Og dem
ตั้งแต่เราต่อแถวเห็นมั้ยนะ
Er det ikke rigtigt?
แถวยาวกูดกูด ดูดิกี่บาท เหรอ แผนกช้อปปิ้ง นั่นว่าแล้ว
Det står i kø nu til
แผนกช้อปปิ้ง คนจ่ายอยู่นี่ ไปค่ะ ไปเช็คนะคะ boarding card พร้อมเช็คค่ะ เราผ่านออกมาได้นะคะ ขึ้นเครื่องไทยแลนด์ต่อนะคะ
Mor Danmark.
ไปค่ะ
Så er det min tur til at
นี่เครื่องนี่ค่ะ ไปค่ะ ช่องเครื่อง ช่องขึ้นเครื่อง
A B C.
โอ้ยยางตาม เรา เรา เราไป เราไปช่อง เราไปช่องประหยัดนะคะ
Være i A, B, C.
A B C
Ja, hvis du starter med B, så vil det være Ava, Claus og
โอเค ได้ได้ เราอยู่ช่องนี้นะคะ
Oj, nu sidder vi i vinduet i solen igen.
ห้าสิบหกนะคะ
Never mind.
คนเริ่มเข้ามาแล้วนะ อืม นั่งเครื่องไปไทยเก้าชั่วโมง อุ้ยนั่งมาจาก Tumiki สามชั่วโมงครึ่ง เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามชั่วโมงพี่น้อง การบินไทยเครื่องเขาจะใหญ่แบบนี้นะ สามเครื่อง การบินไทยช่องเขาจะใหญ่นะเห็นไหมเขาจะมีหลายช่องค่ะพี่น้อง พี่แอนน่ารักมาก
Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย ครับ ที่เป็น ที จี เก้าศูนย์หนึ่ง
รอ
นำผู้โดยสารทางสู่กรุงเทพมหานครท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินทาง แปด ชั่วโมง สามสิบ นาทีครับ
โอ้เดทีนะ
แปดชั่วโมง สามสิบ นาที ในระหว่างการเดินทาง เนื่องจากมีกระแสลมค่อนข้างแรงครับและกลุ่มเมฆค่อนข้างมากนะครับ อาจจะมีกระแสอากาศแปรปรวนบ้างรัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาและนั่งประจำที่นะครับ แม้ว่าจะไม่มีสัญญาณ Times even no suicide on.
ช่วง รอค่ะ รอนะคะ
However, my crew and I hope you enjoy our
ฟัง
Jeg bliver dø af varmen.
service. Thank you for your attention.
เยีย เอาเธอก็ใจผ้า
Once again, welcome aboard.
ทำไมล่ะลูก
Det er fordi, jeg havde det koldt.
Choice and we are now ready to depart.
ไม่ฟังนะคะ
For your safety, please take a moment to watch the safety of the Star Alliance together with
พร้อมพร้อม
Turkish Airlines.
มือพ่อพร้อม
Captain Anotai, crew in charge Thirasak and all the crew.
Sove med dem her i.
ทะเล ทะเล
Du skal ikke filme, når jeg sover.
สวยมาก
Mor.
ยายอะทะเลสวยมากค่ะ
Far, må jeg godt lægge mig på din arm?
Nå ja. Vil du godt?
ได้ เสิร์ฟนะคะบริการเสิร์ฟครัว บริการเสิร์ฟขายของด้วยนะคะ นี่พี่แก พี่แกเสิร์ฟ นี่ค่ะ อาหารการบินไทยนะคะอ่าป้าเปิดให้ดู อ่าเปิดอุ้ยน่ากินนะ เออพับพับปิดดีๆลูกเดี๋ยวมันเปื้อนพับดีๆเออ เออน่ากินแล้วก็มีไข่ใช่ไหมลูก โอ้ยซีดินเนี่ยล้ามเกล่า ดูว่าคนนั้นน่ะล้าม
Plastik.
โอ้ย อ๋อ
Prøv at se, mor. Ui.
Ja.
Mor, prøv at se. Så nogle
Velbekomme, skat. หลับฝันดีนะคะ ตอนนี้เขานอนกันนะคะ หลับมืดเลย เบิ่งเบาะมันแคบพี่น้อง ถึงบางคอกแล้วนะคะ ง่วงแล้วนะ ซะเรากำลังจะลงเครื่องนะคะให้อาฟ้าคุณหมอนะฟ้า ลงเครื่องแล้วนะคะ นี่เราถึงเมืองไทยแล้วนะ ตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรเพราะว่ามันมืด มันมืด Hej min skat.
ค่ะนั่งในเครื่องนี้นะ ถึงเมืองไทยแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เจอกันที่บางกอก ในรอบสองปีที่แล้วนะ เรามาถึงเมืองไทย นี่ สนามบินเมืองไทยก็คืออยู่ตุรกีแหละพี่น้อง ถึงถึงสนามบินกรุงเทพแล้วนะคะ นี่ Welcome to Bangkok เสียแอลฟา ระวังล้มด้วย ค่ะ โอเคค่ะทริปนี้ก็ ยังเราต้องเราต้องไปถึงสนามบินก่อนนะคะ เราจะไปเข้าโรงแรมนะคะ เนาะเจอกันที่โรงแรมนะคะ เจอกันที่โรงแรมนะคะ ตัวเองระวังนะลูกนะ ออกมาได้ค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ เรากำลังจะไปรับเครื่องนะคะ เอ้ย รับกระเป๋า ที่ช่องสิบหกนะคะ เอียงกันอีกพอแม่ลูก ค่ะ ช่องสิบหกนะคะ เรามารับกระเป๋า นี่กระเป๋าช่องสิบหก เอารถเข็นกันมาเนี่ย เราได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าถึงที่ปลอดภัย แต่ว่าโดนเปิดหน่อยนึงนะคะ นี่คือทางออก บ่มีคนมารับกันนั่งแท็กซี่เด้อบัดนี้ นี่ถึงเรียบร้อย ไปไสบัดนี้ หาธนาคารก็เด้อ นี่เราเดินผ่านพี่แอร์
Det er bare jeg er Au, du gerne må stå.
Er du, er du stolt af mig, skat?
Ja.
Hva?
Fra tysk.
เราเดินกับพี่แอร์ด้วยนะคะ อันนี้คือพี่แอร์ของเรานะคะ พี่แอร์โฮสเตสของเราค่ะ
Nå, jeg kan godt huske hende der.
เอแอร์โฮสเตสไงลูก ที่ที่ดูแลพวกเราอ่ะลูก เออ มาแล้วผู้บ่าวกู เว้ยกว่าเจ็ดบ้านใจ <laughs> ไปกลับบ้านบัดนะ ถึง กรุงเทพมหานคร เอาคือ คนมารับ นี่เห็นว่าพี่น้อง กระเป๋าข่อย มันเป็นห้อยเปิดกันยังวันนี้เห็นว่าเนี่ย คือมันแตกกับบ่จักเห็นไหมนะเห็นไหมเนี่ย โอเคค่ะ เราถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ผู้ใดเอาเงิน เงินสดของประเทศเดนมาร์กมาแลกอยู่เมืองไทย อย่าเอามาเด็ดขาดนะพี่น้อง เป็นเงินเปล่าเป็นกระดาษเปล่า ให้โอนเข้าบัญชี ยังมาใส่สินะแลกไม่ได้นะคะ ค่อยถือมาสองพันโครนค่อยแลกไม่ได้เป็นกระดาษเปล่ากลับไปเฉยๆค่ะ ละคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ยังไงกะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นำด้วยค่ะ บ๊ายบาย